สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบอกพ่อบอกว่าให้อ้ำแม่ปีโอ้อันนี้ก็หัวขวัญเสยให้พี่บอมพี่แบมด้วยอ่ะพี่บอมพี่แบม ลูกเสียจังไหน
อำบ่ค่ะ
กะทำทาตัวก็ว่าไปตัวมันเบิดหรอว่าทำทายังไงบ้างนี่ปะพี่บอมพี่พ่ออาทิตย์กันปะ เดี๋ยวอีหลาถ่ายนี่ก็ได้พ่อสิเนี่ยให้พ่อให้พ่อพ่อเนี่ยอย่าหัวนะ อ้าว พ่อ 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 มานี่นะไปหาลูกสาวนะ มีมีซื้อพ่อปะ มี
เสือเบิร์ดหลักค่ะ
ตั้งใจไหมพ่อ
เอาไว้ให้
เอฟซี
มันเปิดก่อนพอดีหนูแจกได้สองตัวมัน
แล้วคือบ่คือใส่พอเจ้าของซะ
อืม
เสือมันตั้งสามสิบตัวบัดนี้ คือบ่คือใส่พอนะแม่รอบหน้าบ่
เว้าหน้า
<laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วหัวอีกแล้ว ก็สิให้ก็ให้ไป พอดีนี่พ่อเอาถือนะถือนะ เอฟ ซี แห่งมาอยู่พ่ออาทิตย์นะปีอาถือนะถือนะลูกอาจำหน่อยจับนะลูกจับกับพ่อหน่อยหนึ่งสอง เบิดพอดีบัดนี้ ขอบคุณเด้อขอบคุณพ่อฮักเกาหลีเนาะอ่ะอวยพรเพิ่นหน่อยจักหน่อยนะ พ่อฮักเกาหลี
พ่อเกาหลีติ
พ่อฮักเพิ่นนั่นแหละ
ติพ่อ
เฮ็ดเสื้อให้
เอาเฮ็ดเสียให้เอาขอให้ผู้เฮ็ดเสียให้ก็ขอให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานเด้อ
ครับ
คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกกันถ้าลูกสาวขอขอขอให้ปังๆดังๆเฮงๆ
นี่
เจริญปังๆเออ
เอาเอาโอเค
อำไผต่อ
พี่บอมพี่แบมไง มันอย่างนี้เหรอมั้งว่า
หนูต้องอวนหัวได้นี่
เออไปไป ไปยาหัว ยาหัว
พี่แบมคะ ไม่ได้เสือยังค่ะ เอาหนูฝากมามีเอลมาให้สองตัว
ฝากคู่เองไง
วางแผนมาดีๆ อย่าบอกดัง จะคล้องบอกน้องนั่นบอกค่อย
โอ้ยเหลือใจด้วย ลูกคือมาบอกว่าเต้นเรื่อยเขาอยู่นี่ เอาไปให้เพื่อนนะมามามายืนถ่ายรูปหน่อย ทั้งสองคนยืนถ่ายรูปหน่อยมา บอมไปหนึ่งอ่ะ ลูก
เครื่องเดียว เบอร์ใด
เบอร์ L พอดี
ขอบคุณนะคะ
อ่ะหันมาหันมาหนึ่งอ่ะถือก่อนถือก่อนจับเลยลูกจับเสื้อให้หน่อยหนึ่งลูกจับเสื้อด้วยหนึ่งสอง วางแผนบดีเลย
ขอบคุณนะคะ
อืมเอาหมดแล้วทีนี้หมดจริง
หมดจริงค่ะหมดจริง
ไม่มีแล้วเบอร์ L พอดีโทษดูอาศัยให้ดูหน่อยอาศัยมันด้วย
อุ้ยพ่อยังให้เอื้อแจ้งหนาเดี๋ยว
หมอจากเบิ้งไหมเดี๋ยวถ้าเบิ้งกันไปหนึ่งเอานั่งเสือๆนะ ลูกข้าวหนาคือบอกว่าเต้นพี่พี่บอมพี่บอมนี่ไหม เราอดหัวบ่ได้อย่างโอ้ ไปกินข้าวกินข้าวไป นี่ครับพี่น้อง ได้อยู่มั้ง อืม ส่วนนี้ก็ประชุมครับพี่น้อง วาดสาวฟ้าใสลูกสาวน้องฟ้าใส บ่ธรรมดาตัวนี้ โอ้ยพุ่น เออบ่ธรรมดาตัวเนี่ย เอ้ยฟ้าใส ฟาดเต็มที่เต็มที่ เขาประชุม YouTube ข่อยเกือบมันลืมแม่เอ้ย เขาประชุม YouTube เกือบมัน ป้าอายุสิบห้ามาตัวใหญ่มายืนเมืองแล้วมาตัวใหญ่เนาะ เสีย ไม่ทองคำด้วยนะถ่ายเรียบร้อย ถ่ายเรียบร้อยแล้วจ้ะ เอา อ๋อ
คนหนึ่งสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้อง
อืม ว่าธรรมดาตัวได้ลองให้ฟังบัดสุคน
เสียงดี
อาจารย์เน่าว่าไงครับ
คันแม่นเว้าใส่ง่ายอ้ายถ้าแม่นตอนผมมาได้ออดิชั่นจั่งซี้ผมบ่ได้มานั่งอยู่นี่ <laughs> ผมได้ไปไถนาอยู่บ้าน
บอก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรับเลยพะนะ แมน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 เฮ้ย ปาดรับเลยพี่น้อง ปาดพ่อรับเลยพะนะ เออ เห็นบ่
นะครับ ทุกคนถือว่าผ่านหมดเลย
ผ่านผ่านผ่านปาด ว่าแล้วเห็นบ่ว่าแล้วเห็นบ่ ว้ายน่ะบอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วข่อยว่าแล้ว ข่อยว่าแล้วเห็นบ่ข่อยบอกแล้ว เห็นบ่เห็นบ่ข่อยบอกแล้ว เห็นบ่ข่อยบอกลูกข่อยบอกเจ้าแล้วเห็นบ่ข่อยบอกแล้วข่อยบอกตั้งแต่เห็นบ่สมมุติมาเห็นบ่ เห็นบ่มานี่มานี่ เจ้าดีใจบ่บัดนี้
ไปบอกแม่เขาออดิชั่นนะ
เจ้าดีใจบ่ เอาเจ้าสิให้บ่ติ เห็นบ่ข่อยบอกแล้วหลานสาวเจ้าข่อยว่าสมมุติว่ารับเห็นบ่ข่อยยังบอกว่ารับแน่นอน เอา บ่รับเลยพุ่นนะ เว้ยขนลุกข่อยว่าแล้วเห็นบ่พี่น้อง ข่อยบ่ถือแต่เลขแม่พี่น้อง น้องฟ้าใส <laughs> ป้าป้าให้แล้วป้าให้แล้วทั้งบุญ <laughs> เนี่ยใส่ว่าบ่ให้ ใส่ว่าบ่ให้ เบิ่งแน่บ่บ่ได้ขึ้นร่องเด้นี่บอลรับแล้วสุดยอดเด้ เฮ้ย อืม โอ้ย
ผมยังให้กลับก่อนนะ
โอ้ยคืออะไร สวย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 
ขนาดเบิ่งแบบย้อนแสงได้เนี่ย
แม่นดอกตาเจ้า
เอ้ยสุดยอดสุดยอด
นะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับอันนี้
เออสาวน้อยลำเพลินโชว์เด้อเอาละ จันเต๋าว่าไงจันเต๋า รับรับเดี๋ยวรับอย่างเดียว
ดีดีครับดีดีดี
อืม
แม่สองนี่แก
สิบปล่อยแล้วครับเก้าโมงเช้าครับเวอร์ชันของสุขสายใยต้นฉบับดนตรีใหม่ร้องใหม่เอาตัวแพทย์มาเลยดู
บ้า สุดยอดสุดยอดลูกสุดยอด นั่นสบายแล้วเห็นบ่
ตบมือไงพ่อ
อีหยังวะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วสมมติตั้งแต่สัมภาษณ์แล้วล่ะ เห็นคุยหันอยู่หันมองอยู่ เนาะ จริงเนาะ แม่เขาก็เสียงดีก็แม่เขาก็ไม่ทองคำเนาะ เห็นบ่เจ้าเสื้อข่อยย่างมันข่อยบอกว่าสมมุติมันบ่ สมมุติว่าเป็นจังไดบัดนี้ คนแรกเด้นี่ที่บ่ต้องขึ้นไป เห็นบ่เจ้าดีใจบ่บัดนี้ป้าน่ะให้แล้ว
อันลูกสาวว่าโอ้แม่ลาสิผ่านบ่ตะเบิ่งอันดอกไปเฮ็ดตามความสามารถเจ้าของแล้วลูก
เป็นหยังเขาเอิ้นว่าบุญบุญผลาอย่างหนึ่งบอดมาเร็ว สอง ยูทูบ ทีมงานหมอลำมาอยู่นี่เบิด
อันเพราะว่าอัน
วาสนาเด้
มัน มันไกลนะจ๊ะนี่มัน
เข้าใจเข้าใจข่อยสัมภาษณ์เจ้าตอนแรกเจ้าเห็นว่าเขาบอกว่าสมมุติว่าถ้ารับเป็นบอกข่อยยังบอกว่ารับแน่นอน บัดนี้วาสนาหยังมันบุญผลาบอดมาเร็วเนาะปกติบอด
มันบ่มาไวแม่นบ่
ไม่ปกติไม่ไหวแล้วอย่างพวกสุดท้ายข่อยบ่มาร่วมมันเลย พวกนี้ประชุมอีกเจ้าเอาข่อยขนลุกเห็นบ่ข่อยบอกเจ้า เอาข่อยดีใจนำเห็นบ่บอดรับแล้วเห็นบ่สองสู้ๆเห็นบ่ข่อยบอกแล้วบัดนี้เดี๋ยวสิสัมภาษณ์อีกรอบพี่ดอกเพราะว่าข่อยสัมภาษณ์นางวานเรียนจบเป็นบ่เพิ่นว่า
โอ้ยเหม็นหาย
นี่ครับพี่น้องโอ้ยสัมภาษณ์กับแม่พี่น้อง ใช่ เรื่องจริง อันนี้ไม่ได้อวยเรื่องจริง อันเรื่องจริง เรื่องจริง เรื่องจริง อันนี้จริง บุญผลาเป็นหยังแม่ บุญผลาอย่างที่ผมว่าหนึ่งเนาะ
อืม
บอดปกติเราบ่มาเร็ว
อืม
แต่สองได้เฮาบ่ได้มานั่งร่วมกันติแม่
แม่น
เอาอันนี้บอดปุ๊บทุกซ่องเอา
แม่น
แม่วางไหนเอา
อ้าวมัน
เรื่องจริงเนาะ
มันเป็นโอกาส มันเป็นเวลา
มันเป็นจังหวะนะแม่เนาะเขาเอิ้น
มันเป็นจังหวะของช่วงโอกาสของชีวิต
นี่ บ้านนี้มาเออนั่งอ่ะยอมรับว่าเสียงดีจริงอ่ะ
ยังดี
อุ้ยเอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สักนิดพี่น้องคลิปหน้าจะพอไหมครับเบิ่งได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อผมว่าผมสัมภาษณ์คนแรกเลยพี่น้องน้องฟ้าใสนี่พี่น้องเอาแฟนครับบ๊ายบายสวัสดีครับเว้ยขนลุกพี่น้องอี <coughs> เอานั่งเสียงดีดีเลยที่มาออดิชั่นนี่ยอมรับเลยทุกคนเนี่ยคอยว่านั่งเสียงดีที่สุดนะคอยบอกแล้วคอยคอยคอยว่าคอยมีเส้นอันนี้คอยยังบ่ยังคอยว่าเอ้าไปไต่ตนคอยคอยเบิ่งตั้งแต่คอยติดจอไหมคอยนั่นว่าที่บอกที่คอยยังมาสัมภาษณ์คอยว่าคอยว่าโอ้ยอีนางนี่คอยก็น่าสนใจคอยเลยฟ้าวไปเอากล้องมาจับมาถ่ายเลยไหมพี่น้องครับเอาพี่น้องครับ ไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ